พระพุทธเจ้าหลายองค์เกิดพร้อมกันได้ไหม คำตอบคือ ได้ แต่ต้องอยู่คนละพุทธเขต พระพุทธเจ้าหลายพระองค์สามารถอุบัติขึ้นในเวลาเดียวกัน แต่ไม่ซ้อนจักรวาลกัน ในโลกธาตุเดียวกันจะมีได้เพียงองค์เดียวเท่านั้น เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้นำสูงสุดของโลกนั้น เมื่อธรรมจักรถูกหมุนโดยพระองค์ โลกนั้นจึงสมบูรณ์ด้วยธรรม ในพระไตรปิฎกพุทธวงศ์กล่าวถึงพระพุทธเจ้าที่อุบัติในอดีตกาล 28 พระองค์ ตั้งแต่พระตัณหังกรพุทธเจ้า จนถึงพระโคตมะพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน และอนาคตคือ พระศรีอารยเมตไตร แต่นั่นเป็นเพียงรายชื่อของพระพุทธเจ้าที่เกิดในโลกของเราเท่านั้น ในทิศทั้งหลายยังมีพระพุทธเจ้ามากมายนับไม่ถ้วน ต่างแผ่ธรรมในพุทธเขตของพระองค์เอง ความหมายทางธรรม การที่ในหนึ่งโลกธาตุมีพระพุทธเจ้าได้เพียงองค์เดียว หมายความว่าพระธรรมของพระองค์บริสุทธิ์และเอกภาพ และย้ำว่าการเกิดมาพบพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมแท้ คือโอกาสหายากเหนือสิ่งใดในสังสารวัฏ ขณะเดียวกัน การที่มีพระพุทธเจ้ามากมายในสากลจักรวาล ก็ชี้ว่า ธรรมะเป็นสัจธรรมสากล เกิดขึ้นได้ทุกแห่งที่มีผู้บรรลุถึงความจริงสูงสุด เพราะฉะนั้น ในโลกธาตุหนึ่ง มีพระพุทธเจ้าได้ทีละองค์ แต่ในสากลจักรวาลมีพระพุทธเจ้ามากมายอนันต์ แต่ละพระองค์มีขอบเขตธรรมของตนเอง และโลกใดที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น โลกนั้นคือโลกแห่งธรรม การได้เกิดในยุคที่มีพระพุทธเจ้า คือบุญและโอกาสสูงสุดของชีวิตมนุษย์ ขอให้เราใช้ชีวิตนี้ไม่ให้สูญเปล่าในโลกธาตุที่พระธรรมยังส่องสว่างอยู่